ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวลวกเส้นก่อน มาแล้วเนาะ ก๋วยเตี๋ยว วันนี้จะยำเส้นก๋วยเตี๋ยวแบบแมว
แค่นี้
นี่นะเจ๊น้อยรออยู่มึงเสร็จหรือยังมึงเสร็จหรือยัง
เออรอแป๊บนึง
ก็เลยว่าเออก็ไปเอาก่อนก็เลยว่าไง
เยี่ยเยี่ย
แช่นานไหม
แป๊บเดียวก็พอ
ใช่ไหมน้ำมันเดือดเนาะ
อืม ใส่ถุงงอกยัง
ใส่ถั่วงอกด้วยเหรอ
ใส่สิคะมันไม่อร่อยสิไม่มีผัก
ยำก็ใส่อ่ะ
อืมใส่สิ มันเล็กเกินไปแล้วนู่นใส่นู่นเดี๋ยวยังก็มันเล็กเกินไปก็ไม่อร่อย ค่ะ
อิ่มแล้วเหรอ
พอละ เออจ้ะจ้ะจ้ะแล้วทำไมพ่อไม่เอามาล่ะเออพ่อมันไม่ยอมช่วยดูเลย
น่ะไปแล้ว นี่ให้ดูน้ำก๋วยเตี๋ยว อันนี้จะยำก๋วยเตี๋ยวแบบแมว ร้อนเนาะ
ตักให้แบบนี้ได้เดือด มันต้องเป็นให้ลื่นๆ แล้วพี่เฟยว่าจะใส่ผักหนูก็เลยเอาไอ้ลูกชิ้นเยอะแค่นั้นเลย
นี่ ว้าย
เอ้ยอย่าอย่าอย่า
หยุดหยุดหยุด
อย่าพูดแบบนี้ลูกไม่ดีลูกไม่ดี
เป็นสาวเป็นนาง เคยฟังจากเขาไงแต่เราก็ต้องสอนทีนึงไม่งั้นก็โตขึ้นมามันสอนยาก ทุกคนนะสอนตั้งแต่เด็กนั่นแหละดีที่สุด ไม้แก่ดัดยาก
เพราะว่าหนูพูดไม่ถูกแหละไปโรงเรียนเนี่ยมาก็คุยกับเพื่อนเพื่อนก็คือเคยตัวไงแต่ละคน
นี่คือยำก๋วยเตี๋ยว ใส่นี่อ่ะ
พอละ
เราพอแล้วใช่ไหม จะยำแล้วเด้อ จะยำแล้ว
ก็คล้ายๆกับเหมือนกับต้มยำแหละ
อืม เละไปป่ะไม่เละหรอกเนาะ
ไม่รู้หรอก
ถ้ามันแข็งมันไม่ลอยไงเส้นมันแข็ง
ไม่แข็งไม่อร่อย
เหมือนเส้นไม่สุกไงไม่ชอบ
นี่เราก็ต้องเอาให้แบบไม่ให้เกาะกันไง
อืม
ต้องบีให้หยาบๆก่อน ไม่ต้องใส่พริกเยอะ
ไม่รู้พี่มาทันหรือเปล่า
น่าจะทานเนาะไม่ต้องใส่พริกเยอะเนาะ
อืม อืม เอาคน
เนี่ยพอละ
คนแก่ไม่กินเผ็ดเท่าไหร่หรอก นี่คือยำก๋วยเตี๋ยว แมว
แต่แบบนี้อร่อยนะคนที่ชอบยำอร่อย
อืม อืม เอาน้ำซุปด้วย
แม่ค่ะหนูจะไปสนามบอลกับพ่อแม่ หนูจะไปสนามบอลกับพ่อ
เออไปเถอะ
ไปเถอะไปเถอะ
ไม่ใช่ไปคนเดียวถ้าไปกับพ่อไม่เป็นไรมีผู้ใหญ่ไปด้วยไง
ต้องแบบแค่ก็คือ ประมาณนี้เดี๋ยวก็คิดว่ามันกินกันนะอีก